มันเดือดร้อนโดยที่น้ำไม่พอในการใช้ในทางเกษตรในพื้นที่ตรงนั้นนะครับเลยเนี่ย ทีนี้ก็ได้เกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ จนสามารถสร้างน้ำนะครับน้ำไปใช้เพื่อการเกษตร ในการทำนาในส่วนตรงนั้นได้เพียงพอส่วนหนึ่งนะครับมันไม่ได้ใช้เพื่อการเกษตรในการทำนาในตอนนั้น แต่ใช้ในส่วนที่ เช่นปลูกผัก สวนครัวปลูกผักผลไม้ ในทุเรียนอยากจะบอกว่าอัตลักษณ์จริงๆของในชุมชนเนี้ยมันจะมีชุมชนใกล้ริมฝั่งน้ำและก็ชุมชนริมฝั่งทางด้านทิศตะวัน ตก เฉียงใต้ตรงนี้นะครับมันเป็นที่พื้นที่ที่ไม่สามารถใช้น้ำได้ตอนนั้นนะครับเลยเป็นโครงการนี้ขึ้นมาครับดีขึ้นครับ ครับเพราะน้ำเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญตรงนี้ ในเมื่อเรามีทัวขวายขึ้นมาแล้ว นะครับ จากที่ประชาชนเนี้ยมีทัวขวายขึ้นมาตรงนี้แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเรามาสร้างชุมชนให้เกิดชุมชนการท่องเที่ยวขึ้นมาใน วังหินลาดตรงนี้นะครับสิ่งที่มองชัดณตอนนี้จากที่โครงการ อันเนื่องพระราชดำริเนี้ย นำมาสู่การต่อยอดซึ่งเป็นชุมชนการท่องเที่ยวเนี่ยครับ ทำให้ใช่ ประชาชนมาเที่ยวชาวบ้านมาเที่ยว มากมายนะครับ สิ่งที่สำคัญตรงนั้นเรานำพืชผลทางด้านการเกษตรที่อยู่ในชุมชนตรงนี้ นะครับนำมาขาย นะครับเรามีกลุ่มต่างๆที่นำมาขายในตรงนี้ไม่ว่าจะพืชผลทางด้านเกษตรพืชผักที่ชาวบ้านปลูกเนี่ยครับ ฉากน้ำตรงนี้ นะครับแล้วนำมาขายจะเป็นทุเรียนจะเป็นลงคงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดจากตรงนี้เรามีกลุ่มขึ้นมาที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น ต่างๆในหมู่บ้าน รายได้ที่มันเกิดนะตรงนี้นะครับ ชาวบ้านในหมู่ที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีรายได้เพิ่มขึ้น นะครับ อย่างมากมายในส่วนตรงนั้น